สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาสุดชาแนลนะครับ เอามาพบมาพ้อกันมื้อนี้นะครับกับเป็นมื้อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขึ้นเก้าค่ำเดือนแปดปีมะโรงนะครับ พอกันมื้อนี้นะครับตาสุดกสิพา เอฟ ซี ไปติดตามเบิ่งเลขของอาจารย์ทรงพรเพิ่นนะครับ ซึ่ง งวดวังหันนะครับ เพิ่น ทางวงในเพิ่นโทรมามือเลขออกนะครับ ก็ได้เลข สามตัวตรงๆเลยนะครับเพิ่นโทรมาบอกนะครับศูนย์สามพนวานะครับ เอา นะครับ งวดนี้ก็สิโทรไปมือเลขออกคือเก่านะครับสิโทรไปถามเพิ่นมือเลขออกแต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่ง แนวทางที่เพิ่นให้มาก่อนก่อนนะครับ อาจจะได้รู้ไปถาม เหตุการณ์เบิ่งกับ อาจารย์ทรงพรเบิ่งนะครับว่าเพิ่น ได้มาไปนะครับ แบบนึงครับ เรื่องบ้านนะครับ แน่นบ่ล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
เป็นจังไดแนวทางของวงในได้ไปงวดนี่
ได้แล้วนะ
อ่า มาเบิ่งดูให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งมันใกล้มือแล้ว จ่อมือแล้ว ได้ตัวใดน้อเนาะ
เอาเลยบ่
ครับเอาเลยครับอาจารย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
สามห้าศูนย์
เดี๋ยว เก้าเจ็ดศูนย์ สามห้าศูนย์
แค่นี้แหละมันนะ
สองสองแถวนี่บ่อาจารย์
ครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเน้นบ่
เดี๋ยวจะไปติดตัดเอาเขาเน้น เขาเน้นนี่ละตัวใต้นี่ละ
สามห้าศูนย์นี่ติ
ครับ
โอ้ห่วยเลขมันสิมาตัวเก่าติเหรอ
แจ้งแล้วเขาเขาให้มาสี่เด้
โอ้สงสัยแล้วเนาะ
ตอนไหนเขาให้มาไอ้ บางได้นั่นไอ้เขาให้มาหาศูนย์สาม
อืม
บานไปตัดเด่นตัดยังบานไปไปที่ซื้อโต๊ะตรงกับโต๊ะตรงไปได้ตัวดีก็มาใช้เขาอ่ะ
โอ้
ผมมีแต่ซื้อโต๊ะตรงหรอกผมตัดผมเป็น
เออก็ได้จ้อย
แม่น
โอ้ฟันหลายแสนแต่ว่าอาจารย์มันหันไหม
โอ้ยว่าในเงินจักบาทอยู่ยังวะ
เอาบ่ไปหยังดอกเอาเที่ยวเที่ยวนี้ สมมุติว่าเพิ่น เพิ่นโทรมาเพิ่นสิโทรมาประมาณจักโมงอาจารย์
ช่วงเช้ามือเลขออกแล้วด้วยนะ
ช่วงเช้าประมาณจักโมงสองโมงหรือสามโมง
มัน แปดเก้าโมงนี่ล่ะเก้าโมงนี่ล่ะบ่บ่เกินสิบโมงนี่
แปด เก้าโมงเนาะ เอ่อผม ผมสิโทรมามาหาซั่นดอกว่าสิโทรมาติดตามซั่นดอก
ต้องเกินแปดโมงไปบ่บ่เกินสิบเอ็ดโมงมานั่นดอก
ครับครับครับ
ถ้าพ่อมือใดนี่นะ
ครับ เอาขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ถ้าเป็นช่วงนั้นนะมันที่มันที่แน่นอนอยู่นะช่วง
ช่วงจังโมง
ไอ้ เมื่อเลขออกนี่เขาที่มาประมาณจะ เก้าโมงนี่ลูกที่โทรมาบอกประมาณจะเก้าโมงกว่าถึงสิบโมงประมาณนี้
เฮา เฮาโทรไปหาเพิ่นได้บ่หรือจั่งใด
บอครับบ่ได้โทรจักเถื่อมีแต่ช่วงแล้วเขาโทรมาโลด
โอ้ ครับครับครับ
เถื่อมันไปซื้อบ่ได้หวานน้องเถื่อนะ
ครับมันจ่อเนาะ
ว่าสิไปเงินนำเขานี่
เอาบ่เป็นหยังอาจารย์ครับขอบคุณครับ
มันมันไปได้อยู่แต่ว่าอยู่ในโรงงานเฮาบ่ได้ได้หวานในโรงงานเฮาก็เลยฝากก็ซื้อก่อนแล้วซื้อไปตั้ง สี่พัน ห้าพันน่ะ
โอ
ก็เลยโทร้ไปซื้อคูณบาน ซื้อผู้บานก็ได้ห้าร้อยคูณสามร้อยก็
ห่วย
ถึงสองโตสองพันเท่านั้นแหละ
ครับครับ เอาอาจารย์ซ้ำนี่กันกับมือมือเลขออกผมสิโทรมาหาดอก
ครับครับเอามือเลขออกนะแน่นอนที่สุด
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะนะครับ เลข ลับวงใน ของอาจารย์ทรงพรได้มาแล้วนะครับ เอฟ ซี มาเบิ้งเลยครับ โอ้ใส่เวลาหลาย เอานะครับ เอฟ ซี แคปไว้นะครับ ลับวงในนะครับ งวดประจำวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพิ่นได้มาแล้วนะครับนี่ครับ เก้าเจ็ดศูนย์สามห้าศูนย์นะครับ เอฟ ซี แคปไว้นะครับ สำหรับ หางเดียวเลยเนี่ยนะครับเพิ่นกะสิ ให้มามือเลขออกนะครับประมาณจัก เก้าโมงนะครับ สามโมงเนี่ยนะครับสามโมงเช้านี่แหละนะครับสามโมงเช้าสามโมงกว่าๆนี่นะครับ ตาสุดก็จะได้ โทรไปถามนะครับ ว่าเพิ่นสิ ให้มาตัวใดนะครับเพิ่นให้มาหางเดียวนะครับว่างหันเพิ่นก็ให้มา หางเดียวนะครับห้าศูนย์สามนะครับ ทางอาจารย์ทรงพรเพิ่นก็ได้หลายแสนอยู่นะครับ เพิ่นโทรมามือเลขออกนะครับ เอามือเลขออกนะครับตาสุดกะสิ ฮัลโหลโทรไปถามเพิ่นนะครับ เพื่อที่เอานำมาให้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็รอนะครับ มือเลขออกเด้อนะครับมือเลขออกสามโมงเช้านะครับสามโมงกว่านี่นะครับ ตาสุดสิมา เฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ เอาสำหรับ อ่า มือนี้นะครับเอาหมู่นี้นำไปพิจารณาจากก่อนนะครับนี่นะครับ เก้าเจ็ดศูนย์สามห้าศูนย์นะครับ นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้จากก่อนนะครับ เพื่อมันสิบ่ได้พลาดนะครับหามันมา ตัวหมู่นี้นะครับ เพิ่นสิให้มา แถวเดียวหางเดียวนะครับเมื่อวันที่สิบหกนะครับสามโมงเช้านี่นะครับสามโมงกว่าเลยนะครับ เอฟ ซี รอรอนะครับ รอถ้าเบิ้งนะครับ เอา สำหรับอ่า ตัวที่เพิ่นให้มาก่อนใน เอฟ ซี แคปไว้นะครับนำไปพิจารณานะครับเก้าเจ็ดศูนย์สามห้าศูนย์นะครับ เอาครับหนึ่งสองสาม แคปครับ โอเคนะครับ เอานะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอให้ เอฟ ซี นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เห็นแล้วเข้ามาเข้าจังพิจารณามันนะครับบ่มักก็ผ่านไปนะครับ เอานะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็สิเป็น อ่า โค้งสุดท้ายนะครับถ้าสุดก็สิมาโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี นะครับ และสำหรับวันที่ สิบหกมือเลขออกนะครับสามโมง สามโมงเช้านะครับเก้านาฬิกา ถ้าสุดก็สิมา อาจจะเป็นไลฟ์สดให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิมันโทรมามือเลขออก บางที่อาจสิหาบ่ทันซื้อบ่ทันนะครับ ตาสุดก็อาจสิไลฟ์สดให้เบิ่งเลยนะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ตาสุดก็ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าก็จังพ้อกันใหม่นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมในช่องของตาสุดก็จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีแต่โชคตลาภหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามาในมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิด ขอสวัสดีครับ